อ้าวสวัสดีครับผม สวัสดีสวีดัสสวัสดีตอนคันแรงครับผมโอ้ยน้ำตาจะไหลอ่ามื้อนี้เราสิมาก้อยปลากินยาคันแรงนะครับเนาะผู้สาวสำน้อยอ่านี่ครับผมอ่าพ่อครัวจำเป็นโอ้บ่แม่นนะครับผมเฮ็ดเป็นอยู่ดอกเฮ็ดมากระไดนี่แหละครับผมเขาเรียกว่าก้อยปลานะครับมันก้อยปลาครับก้อยปลาอ่าแซ่บบ่แซ่บกับมาลองดูครับผมมาลองมาเชียร์มาชมมาชิมดูครับผม
เดี๋ยวไว้เนี่ย
เอ้าคือว่าจั่งซั้นนี่ครับเขาว่าแรกก็ไว้แถวนะอ๋อนี่ครับ <laughs> บาวโยครับผม อ่าผมโคเรเขาเรียกว่า
บอกก็บอกมาอย่างดี
ที่บ้านผมจะเรียกว่าโคเรนะครับนี่เขาไปซื้อผักมาครับโอ้กระถาเอาผักน้ำเพิ่นกับบ่ได้กินตะเกียครับผม นี่ครับผมเขาเรียกว่าโคเรนะครับผมจะโคเรนะครับเนาะ
เราคมมันว่ามี
อืมนี่ครับลองลองมาลองมาลองอ่านี่ครับขับรถแสบไปหาหมอโกคือเก่านะครับผมหมอหานมันไก่เพิ่นว่านะครับเนาะขับรถแสบก็คือว่าผู้ใดเป็นคนป่วยครับผมตามที่ผมเคยเคยเคยบอกเคยบอกกันมาให้ฟังนะครับเนาะอ่ามาซิมครับมันเป็นจังไดมันสิแซ่บหรือบ่แซ่บถ้าไม่แซ่บไปหาหมอโก้คนสวยเหมือนเดิมครับพิกัดบ้านสองนะครับเนาะอ่าโอเคผมจะลองซิมมันครับมันจะเป็นจังไดบาทท่านนี่อ่ะซิมได้ครับบาทนี้ซิมเนาะปาโถนี่ครับเข้าว่าแซ่บผักแซ่บดีแซ่บอีหลีอีหลอกกระดอกกระเดียเข้าว่านะครับเนาะอืม
ไม่กำลังคนมาเหรอ
เอกลักษณ์ประคันมากปะนะอ่ะผมกับว่าซ้ำอยู่ครับเนาะโอเคนะครับสวัสดีสวีดัสครับผมสวัสดีผีเรียหัวโอ้จังไรนะเจ้าโอ้ทำไมจังไรไม่ใช่ผมครับผมอ่ะโอเคครับผม